สวัสดีชาวราศีธนูนะคะ วันนี้เรามาดูเรื่องราวความรักกันนะคะว่าครึ่งหลังนะคะของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คือวันที่ สิบห้า สิงหาถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ ความรักของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรนะคะ Kru Sunny แบ่งราศีเกิดตามโหราศาสตร์ไทยค่ะ ผู้ใดที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม คือผู้ที่อยู่ราศีธนูนะคะ ส่วนใครที่แบ่งราศีเกิดตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะอ่าก็ถ้าอยู่ในราศีธนูก็เข้ามาฟังคลิปนี้ได้ค่ะ ชาวราศีธนูเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะอ่าในเดือนสิงหาคมนะคะ เรามาดูนะคะของคนอ่าโสดก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะอ่าคนโสดนะคะอ่าหยิบมาได้อ่าใบแรกนะคะอ่า stay optimistic about your love life อ่า positive thinking and faith will bring your romance นะคะอ่าไพ่ใบนี้บอกเลยนะคะว่าคิดบวกเข้าไว้ค่ะ ใครที่อกหักรักคุดนะคะ ใครที่อธิษฐานไว้แล้วก็อ่านะคะผู้หญิงคนนี้นะคะอ่าอธิษฐานนะคะ คือตัวคุณค่ะ สิ่งที่คุณต้องการ soulmate อธิษฐานไว้คุณจะได้ในสิ่งที่คุณขอนะคะอ่าแต่ปล่อยวางค่ะ อย่าเร่งรัดนะคะ อย่าเร่งรัดจักรวาลนะคะ ฉะนั้นสิ่งใครที่รอคู่นะคะ รอ soulmate รอคู่ใจอยู่นะคะ คุณจะได้เจอได้พบนะคะ ได้พบนะคะภาย <coughs> ไพ่มาบอกอย่างชัดเจนค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องราวของคนมีคู่นะคะ จะหยิบมาหนึ่งใบนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ของชาวราศีธนูนะคะอ่ะเดี๋ยวหยิบมาหนึ่งใบนะคะ Release your ex the time has come to clear your energy นะคะอ่าชาวคนราศีธนูนะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ บางครั้งนะคะ คู่ที่คุณอยู่ด้วยอ่ะ คุณลืมนะ ลืมเห็นคุณค่า ลืมรักเขานะคะ ทั้งๆที่คุณก็ปักใจรักเขาเนี่ยนะคะ นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะมาบอกค่ะ ให้ลืมนะคะ คนรักเก่าค่ะ ไม่ว่าคนรักเก่าจะจากเป็นหรือจากตายนะคะ สำหรับคนมีคู่ ลืมเขาให้หมดใจค่ะ แล้วคุณจะอยู่กับปัจจุบันกับคนปัจจุบันได้อย่างมีความสุขนะคะ คนที่คุณอยู่ด้วยรักคนที่สุดแล้วค่ะนะคะ คนมีคู่ชาวราศีธนูนะคะอ่าครูอวยพรขอให้ชาวราศีธนูนะคะ ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่นะคะ สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา คิดสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ